คุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับเป็นประธานเปิดตัวโครงการคุณสู้เราช่วยนะครับซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมกับกระทรวงการคลังและก็หลายหน่วยงานครับจัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยและ SME นะครับโดยโครงการคุณสู้เราช่วยนะครับประกอบด้วยสองมาตรการนะครับมาตรการที่หนึ่งครับก็คือจ่ายตรงคงทรัพย์นะครับรูปแบบการช่วยเหลือก็คือเป็นการลดค่างวดสามปีครับโดยปีที่หนึ่งครับชำระค่างวดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่สอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับและปีที่สาม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดเดิมที่สำคัญครับเวลาที่เราผ่อนชำระค่างวดนะครับเงินทั้งหมดครับเอาไปตัดเงินต้นครับเพราะโครงการนี้ครับจะเป็นการพักดอกเบี้ยเป็นระยะเวลาสามปีนะครับที่สำคัญดอกเบี้ยที่พักไว้ครับหากลูกหนี้ครับปฏิบัติตามเงื่อนไขก็คือผ่อนชำระตามเกณฑ์ในระยะเวลาสามปีครับดอกเบี้ยที่พักไว้ก็จะได้รับการยกเว้นทั้งหมดครับทั้งนี้ครับลูกหนี้ก็สามารถที่จะผ่อนชำระได้มากกว่าค่างวดขั้นต่ำนะครับเพื่อไปตัดเงินต้นให้หมดเร็วขึ้นจะได้ปิดหนี้ได้เร็วขึ้นครับโดยคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการครับก็ต้องเป็นลูกหนี้สินเชื่อบ้านนะครับวงเงินไม่เกินห้าล้านบาทสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะครับวงเงินไม่เกิน แปดแสน บาทครับสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์วงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาทสินเชื่อธุรกิจ SME วงเงินไม่เกินห้าล้านบาทส่วนกรณีมีสินเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าสินเชื่อบัตรเครดิตครับก็สามารถจะไปรวมกับวงเงินสินเชื่อบ้านรถยนต์รถจักรยานยนต์ได้นะครับแต่วงเงินรวมก็ต้องไม่เกินเงื่อนไขที่กำหนดนะครับที่สำคัญนะครับสินเชื่อทั้งหมดนั้นต้องเป็นสินเชื่อที่มีการทำสัญญากันก่อนวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับและมีสถานะหนี้ณวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็คือต้องเป็นหนี้ที่ค้างชำระเกิน สามสิบ วันแต่ไม่เกิน สามร้อยหกสิบห้า วันหรือเคยมีประวัติค้างชำระเกิน สามสิบ วันนะครับแต่มีการปรับโครงสร้างหนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับและมาตรการที่สองครับจ่ายปิดจบนะครับเป็นการปรับโครงสร้างหนี้แบบผ่อนปรนและชำระหนี้ปิดบัญชีได้เร็วขึ้นครับโดยต้องเป็นลูกหนี้บุคคลธรรมดานะครับที่มีสถานะค้างชำระมากกว่า เก้าสิบ วันก็คือ เอ็น พี แอล นะครับณวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีภาระหนี้ต่อบัญชีนะครับไม่เกิน ห้าพัน บาทโดยไม่จำกัดประเภทสินเชื่อเลยนะครับทั้งนี้ครับลูกหนี้ที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการคุณสู้เราช่วยเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะไปดูรายละเอียดแล้วก็สมัครเข้าร่วมโครงการได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หรือโทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ บี โอ ที Contact Center ครับ หนึ่งสองหนึ่งสาม ครับ